สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลสาวไทยใน SV.league ฤดูกาล 2024/25 ก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขัน เรามาดู ranking หรือ Standing อันดับของทั้ง 14 ทีมล่าสุด ภาพรวม ranking หรือ Standing ล่าสุดเพียง 16 กุมภาพันธ์ 2568 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับทีมฮิเมจิของบุ๋มบิ๋มนะครับขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 5 แล้วก็ PFU Blue Cats ของ แนนกับนุกนิกก็ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 9 นะครับมาดูรายละเอียดของทั้ง 14 ทีมกันนะครับเริ่มจากอันดับที่ 1 โอซาก้ามาโวลัสนะครับโอ้โหนี่ก็ครองมาหลายสัปดาห์เลยนะครับอยู่อันดับ 1 ยาวเลย เล่นมาทั้งหมด 30 นัดนะครับชนะ 25 แพ้ 5 อันดับ 2 เดนโซแอริบีนี่ก็ครองอันดับ 2 มาอย่างยาวนานเหมือนกันนะครับเล่นทั้งหมด 32 นัดชนะ 25 แพ้ 7 แล้วก็อันดับ 3 NEC และโรเกตของน้องเพียวเล่นมาทั้งหมด 30 นัดชนะ 21 แพ้ 9 อันดับ 4 ไซตามะอากิโอเล่นมาทั้งหมด 30 นัดชนะ 19 แพ้ 11 แล้วก็อันดับ 5 ของบุ๋มบิ๋มนะครับที่ขยับขึ้นมานะฮะก็เล่นทั้งหมด 30 นัดชนะ 18 แพ้ 12 นะครับแล้วก็อันดับ 6 ฮิซามิสึสปริงนะฮะหล่นลงมาเล่นทั้งหมด 32 นัดชนะ 19 แพ้ 13 อันดับ 7 เอสติโมริเวเล่ก็เล่นทั้งหมด 30 นัดชนะ 17 แพ้ 13 อันดับ 8 โทเรเอโรเล่นมาทั้งหมด 22 นัดชนะ 18 แพ้ 14 แล้วก็อันดับ 9 PFU Blue Cats ของแนนกับนุกนิกก็โอ้โหขยับขึ้นมาอันดับ 9 นี่ก็ตอนนี้เล่นมาทั้งหมด 32 นะครับชนะ 13 แพ้ 19 ส่วนอันดับ 10 ของเตยหัตถยาก็ควินซี่คาริยะนะครับ เล่นมาทั้งหมด 30 นัดชนะ 12 แพ้ 18 ส่วนอันดับ 11 คุรุเบะแอควาเฟริสนะครับก็หล่นลงมา 2 อันดับเลยนะครับเล่นทั้งหมด 30 นัดชนะ 12 แพ้ 20 อันดับ 12 เป็นโอกายามะซีเกิลนะครับเล่นมาทั้งหมด 28 นัดนะฮะชนะ 10 แพ้ 18 แล้วก็อันดับ 13 อลันมาเล่ของน้องยูฟ่าเล่นมาทั้งหมด 32 นัดชนะ 5 แพ้ 27 อันดับสุดท้ายก็กุนมะกินวิงฮะของน้องไก่เล่นมาทั้งหมด 28 นัดยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ก็คงจะยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะเจอทีมแข็งแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมของวอลเลย์บอลสาวไทยที่เล่นอยู่ใน SV.league ญี่ปุ่นสัปดาห์นี้ก็มีเพียง 4 คู่นะครับสาวไทยนะฮะ ที่เล่นกันส่วน PFU Blue Cats ของแนนกับนุกนิกและก็อลันมาเล่ของยูฟ่าสัปดาห์นี้ทั้ง 2 ทีมก็ไม่มีการแข่งขันนะครับพักนะครับ เช่นเคยนะครับ การแข่งขันทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ก็จะเจอทีมเดิมนะครับส่วนใหญ่ก็เวลาเดิมมีเฉพาะ คู่สัปดาห์นี้มีเฉพาะคู่ของเตยนะครับที่วันเสาร์ แข่งเที่ยง 5 นาทีส่วนวันอาทิตย์เป็น 11.05 นะครับ ก็จะทำให้วันอาทิตย์นี้นะครับแข่งเวลา 11.05 เวลาเดียวกันถึง 3 คู่เลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เริ่มคู่แรกเวลา 10.05 น.นะครับก็เป็น เอสติโมริเวเล่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ฮิเมจิวิกตอรินะของบุ๋มบิ๋มนะครับก็เวลาเดียวกันนะ 10.05 ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยนะครับต่อมานะครับเวลา 11.05 ของวันเสาร์มี 2 คู่นะครับที่ชนกัน คู่แรกก็จะเป็นไซตามะอากิโอเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องไก่นะกุนมะกรีนวิงก็งานยากของน้องไก่แล้วนะครับ <laughs> ยังไม่ชนะเลยนะครับก็ให้กำลังใจน้องต่อไปนะครับของน้องไก่ก็ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เวลาเดียวกันนะครับ 11.05 คู่ที่ 2 ในเวลาเดียวกันของวันเสาร์ก็คือคู่ของ น้องเพียวกับโอกายาม่านะครับโอกายาม่าซิเกิลก็เป็น home game นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมของน้องเพียว NEC และล็อกเก็ตนะครับก็เสาร์อาทิตย์เวลาเดียวกันนะครับ 11.05 ส่วนคู่ต่อมานะครับ วันเสาร์เที่ยง 5 นาทีนะครับส่วนวันอาทิตย์จะเป็น 11.05 นะครับก็คือคู่ของเตยหัตถยานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาก้ามาวรัสนะครับทีมอันดับ 1 ก็คือควินซี่คาริยะนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโอซาก้ามาวรัสนะครับก็ทำให้วันอาทิตย์ไปชนกับคู่ของน้องไก่กับน้องเพียวก็กลายเป็นว่าวันอาทิตย์ 11.05 มี 3 คู่เลยนะครับมีไก่เพียวและเตยนะครับอยากดูภาพชัดแจ๋วก็ต้องสมัครเป็นรายเดือนนะครับไปที่แอป True Vision Now เลยนะครับเดือน 249 บาทนะครับแต่ถ้าจะดูตามช่องทางธรรมชาตินะครับก็อาจจะทนกับเสียงของ อัตราต่อรองแต่ละเกมอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถ search เข้าไปดูได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับพิมพ์คำว่าดูวอลเลย์บอลสดวันนี้โอ้โหมีหลายช่องเลยนะครับที่ถ่ายทอดแต่อาจจะรำคาญเรื่องอัตราต่อรองอะไรประมาณนี้นะครับ ท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับทั้ง 7 คนที่เล่นอยู่ใน SV League ญี่ปุ่นนะครับหวังว่าเธอจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาพัฒนาทีมชาติไทยต่อไปสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe ช่อง Jowsports และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ลุงโจลาไปแล้วสวัสดีครับ